สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 126 รับเงินชราภาพแล้วอยากสมัครใหม่ได้ไหมคะ น่าจะหมายถึงไปสมัครงานใหม่ หรือไม่ก็สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ใช่ไหมครับ ผมตอบแบบนี้นะครับ การรับเงินชราภาพ หรือยังไม่รับเงินชราภาพ หรือรับเงินชราภาพอยู่ มันไม่ใช่คุณสมบัติ ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะบอกว่าคนคนนั้นจะสมัครเป็นผู้ประกันตนอีกไม่ได้ มันไม่เกี่ยวกันนะครับ ฟังดีๆนะครับ มันไม่เกี่ยวกัน เพราะว่าในเงื่อนไขของการเป็นผู้ประกันตนเนี่ยเขาไม่ได้มีบอกเลยว่า จะต้องไม่ใช่ผู้ใช้สิทธิ์รับบำนาญจะต้องไม่ใช่ผู้ที่รับเงินชราภาพไปแล้ว ไม่มีกำหนดนะครับ อย่างเช่นมาตรา 33 เนี่ยเขามีเงื่อนไขแค่ว่า มีอายุไม่น้อยกว่า 15 ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ไปสมัครงาน ถ้าคุณสมัครงานในตอนที่อายุคุณยังไม่ถึง 60 ปี คุณก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ ยกเว้นว่าคุณไปสมัครงานตอนอายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์แล้ว นายจ้างรับคุณเข้าทำงาน แต่ว่านายจ้างขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนให้ไม่ได้นะครับ หรือผู้ประกันตนตามมาตรา 39 เนี่ย ก็มีเงื่อนไขว่าคุณต้องเคยส่งเงินสมทบในตอนที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาแล้ว ไม่น้อยกว่า 12 เดือน และสมัครได้ภายใน 6 เดือน หลังจากความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าคนที่รับบำนาญไปแล้วห้ามสมัคร บางคนออกมาเขารับบำนาญไปแล้ว 2-3 เดือน แล้วเขาไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ได้ หรือเขาไปสมัครงานอีกก็ได้นะครับ ดังนั้นการรับเงินชราภาพไม่เป็นการตัดสิทธิ์ว่าคนผู้นั้นจะไม่ได้เป็นผู้ประกันตนอีกนะครับ แต่การสมัครเป็นผู้ประกันตนนั่นแหละ มีผลกระทบต่อเงินชราภาพ สมมติถ้าคุณรับเงินชราภาพเป็นบำนาญอยู่ ถ้าคุณกลับไปเป็นผู้ประกันตน สมมติคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ สามารถกลับไปเป็นผู้ประกันตนได้ คุณกลับไปเป็นผู้ประกันตน บำนาญถูกหยุดจ่าย แต่ถ้ารับบำเหน็จไปแล้วก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าคุณรับไปแล้ว คุณก็ได้เป็นผู้ประกันตน แต่คนที่รับบำนาญกลับไปเป็นผู้ประกันตน บำนาญถูกหยุดจ่าย ดังนั้นทำความเข้าใจใหม่นะครับ การรับเงินชราภาพอยู่ ไม่เป็นการตัดสิทธิ์ในการเป็นผู้ประกันตน หรือไม่เป็นการตัดสิทธิ์ในการสมัครเป็นผู้ประกันตน แต่การเป็นผู้ประกันตนนั่นแหละ เป็นการหยุดสิทธิ์ชราภาพที่เป็นบำนาญเอาไว้ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามครับ แล้วพบกันใน EP ถัดไป สวัสดีครับ